นี่เลยครับมาถึงคู่เอกวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะฝ่ายแดงก็คือแก่นแก้วนะครับส.บุญมีฤทธิ์น้ำเงินเพชรสีทองนะครับส.ศักดิ์นรินทร์ครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่สามนี่ออกมาเดินบ้างแล้วนะครับไม่สนแล้วนะครับโอ้โหเพชรสีทองแก่นแก้วก็จะชิงเดินนะมีเตะขาต่อยหมัดเบียดเข้าไปนี่แหละครับวงในเวลาจับได้นี่รูปร่างได้เปรียบนะครับแล้วก็แทงเห็นแทงเจ็บเหมือนกัน แก่นแก้วก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เกมการชกนี่ยังแลกกันอย่างสนุกเลยครับมวยคู่นี้
อ้าวฝ่ายแดงนะครับแก่นแก้ว มวยซ้ายนี่หมัดจะแรงน้ำเงินเพชรสีทองยืดหยุ่นยืดหยุ่นอ้าว มวยซ้ายนี่เข่าแม่ มวยซ้ายนี่ต้องมาเฟืองวีรพลอย่างเงี้ยเอาดังๆนะอ้าวขวาไปเพชรสีทองลงดานไปสองดอกทีอีกทีนึงตีหน้านี่อัตโนมัติเลยนะครับเพชรสีทองอ้าวขวาไป ล็อกไว้เอาตีซ้ายมาแก่นแก้วขวางขวางเอาบิดโอ้โห ลูกนี้บิดเหลี่ยมใช้ได้ใช้ได้แก่นแก้ว
เ
เออถือว่าข้อแขนใช้ได้เลยแก่นแก้วซ้ายนะแดงเอาเพชรสีทองไล่ขวาแทงไป
เรียกว่าหลักเหลี่ยมนี่วงในนี่เวลาบิดนี่บิดสวยเลยนะครับแต่ว่ามาดูจังหวะการจับจังหวะนี้โอ้โหเพชรสีทองนี่ก็แทงได้แรงๆเหมือนกันแก่นแก้วก็มีหมัดมีศอกนี่คอยบวกแก้เกมแล้วก็ยังคงเดินตลอดนะครับขยับเข้าหาแต่ถ้าเดินช้านี่โอ้โหมาแล้วนะครับแข้งของเพชรสีทองเตะขวาแล้วก็ดักแทงซ้ายแล้วก็ทำงานได้ดีเลยครับยกนี้มาดูกันนะครับเริ่มกันใหม่มีโอ้แข้งขวาแข้งขวานี่ดักออกแม่นนะครับของเพชรสีทองมาดูวงในไม่สนแล้วนะครับแก่นแก้วเล็กกว่าก็จริงพยายามจะเบียดจะชน ไหนก็สู้ด้วยแหละครับ
เอา
แก่นแก้วนั้นเดินเบียดแต่เพชรสีทองก็มีลูกแข้งแล้วก็แทงเข่านี่ดูว่าจะชัดเจนเหมือนกันแต่ลูกขยันอยู่กับฝ่ายแดงนะครับ
เอาดูดีเลยทีเดียวโอ้โหนี่รันลูกกลางกะแยก จะออกคู่มวยมาแต่ละคู่แต่ละคู่เสียโบ๊ทต้องเล็ง ต้องเล็งเลยนะครับห่างหรือไม่ห่างแฟนชอบหรือไม่ชอบต้องให้แฟนชอบก่อนเลยทีเดียวในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโมชั่น อ้าว นี่ แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วยอ้าวไล่มาไล่มาแก่นแก้วไล่มาไล่มาต่อยไปต่อยหน้าต่อยหน้าเอาเตะไปต่อยมาคล่อมไปหมัดเดียวไม่เหลียวแลกระชากลูกนี้คารวะฮ่องเต้เออ
เอาล่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเขาอ่อนไม่ได้นะครับมวยไทยอ่อนนิดอ่อนเนื้ออ่อนไข่อ่อนนมนี่เรียบร้อยเอาไล่แล้วตีแล้วตีแล้วตีแล้วแก่นแก้วเอา
สถานการณ์นี้ปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับในเวทีตอนนี้ทีมงานของ แก่นแก้วนี้สั่งให้เดินให้ชนแล้วนะครับมาดูว่าโดนบิดเข้าไป ล้มลงไปเอามาดูปลายยกก็เริ่มจะไล่แขนแล้วก็แทงเข่าโต้คืนเหมือนกันไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันเลยครับเพชรสีทองยังแลกกันอย่างสนุกครับโอ้โหสถานการณ์พลิกไปพลิกมาจริงๆครับมวยคู่นี้
อ้าวปลายยกแล้วนะครับต้องทำแต้มให้ได้อ้าวโบก
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับแก่นแก้วจะได้ลูกขยันนะครับ ดูว่าเพชรสีทองก็ได้ลูกสวยงามแล้วครับเอาสู้กันสนุกนะครับต้นยกนี่ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับแก่นแก้วขยับเข้าไป เพชรสีทองก็โอ้ยแข้งขวาดอกนี้สวยนะครับแก่นแก้วไม่สนแล้วครับก็พยายามจะเบียดจะชนปล้ำใน ดูนะครับวงในตั้งกำแพงเอาไว้ด้วยครับ
อ่าเวลานี้ยังหาตัวชนะไม่ได้ดูดีเลยอ่ะอ้าวแดงแก่นแก้วเอ้าขวาติดเพชรสีทองอ้าว ไม่รู้ว่าหลวมใครล้มนี่ล้มตัวเดียวนี่โอกาสเอ้าขวาไปเพชรสีทองนายไว้นายเอ้าเชือกไปอย่าเชือกเชือกเชือกไม่เอาตีไปโอ้ ยังวัดดวงนะครับชี้ไปชี้มาเลยอ่ะ
โอ้โหถือว่ายังคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับมวยคู่นี้มาดูนะครับอีกสองนาทีแก่นแก้วก็ยังคงเดินเหมือนเดิมค่อยๆขยับเข้าหา
เออ
ดูนะครับนี่นะครับโอ้จะเข้าไปเตะซ้ายปล้ำในโอ้โหผมตีไปด้วยนะครับ
ไปไหนไปไหน ไปไหนไปที่แดงนะครับโอ้แก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์นะครับ เป็นฝ่ายชนะเพชรสีทองส.ศักดิ์นรินทร์นะครับน้องออนครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าคู่คี่สูสีเลยนะครับ แบบนี้เจอกันใหม่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ